ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากเราชม เป็ดบาบารี่นะครับ อัปเดตมาหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูชมแปลงผัก นะครับ แปลงผักปลูกในบริเวณบ้านนะครับ วันนี้นะครับมาพามาดูนะครับเขาเรียกต้น กระหล่ำ ต้นอะไรนะ ต้นกระหล่ำปีนะครับ ตอนนี้นะครับพวกบ้านได้เพาะ นะครับ แล้วก็เอามาขยายใส่พวกถังพลาสติก นะครับ กระถาง นะครับ กระถางที่เหลือใช้อย่างนี้นะครับ เอามาวางเรียงกันแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ ต้น กระหล่ำปีนะครับกระหล่ำปีนะครับไม่ใช่คะน้านะใบเหมือนคะน้านะครับ อันนี้นะครับ ได้เอามา ปลูกนะครับ ใส่กระถางไว้อย่างนี้นะครับ เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ทุกท่านครับ เราเอาไว้ปลูกเอาไว้กินเอง นะครับ เอาไว้กินเองนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อ จากแม่ค้าพ่อค้าที่ตลาดนะครับหรือตลาดนัด พวกนี้นะครับ สิ่งไหนที่ เรา นะครับ สามารถปลูก กินปลูกใช้ปลูกทำเองนะครับ เพื่อที่ นะครับ เพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยจากสารพิษต่างๆที่ นำมาจาก อาหารการกินของเราอันนี้ครับ อันนี้เราปลูกเองนะครับ เราปลูกเองเราไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดนะครับ เราใช้เป็นพวกปุ๋ยหมักนะครับ น้ำชีวภาพ นะครับ เอามาฉีดเอามาพ่น นะครับ ก็ปุ๋ยดินก็จะเป็นพวกมูลสัตว์นะครับ ขี้วัว นะครับ เป็นพวกขุยมะพร้าว นะครับ เอามาผสม แล้วก็เอามาใส่กับ ต้นผักของเรา นะครับ รับรองว่าปลอดสารพิษแน่นอนนะครับออร์แกนิก 100% นะครับ นะครับ อย่างนี้สะระแหน่นะครับสะระแหน่ก็งามดี นะครับ แล้วก็ที่ปลูกไว้ ก่อนหน้านี้ก็คือนะครับตังโอนะครับ นี่ก็ได้ตัดไปกินละนะครับ แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งญาติพี่น้องนะครับไม่มีก็เอามาตัดเอาไปกินกันนะครับ เมื่อคืนนี้เขาเอาไปทำหมูกระทะกันนะครับโอ้โหกระทะบานเลยแหละนะครับ ก็โดยที่ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็ มาขอมาเอานะครับบ้านพี่บ้านน้องมีก็มาเอาไปกินกัน นะครับ นี่คือ พืชผักสวนครัวนะครับ ที่เราสามารถปลูกเองกินเองได้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปเจอผู้ที่ทำสวน พืชผักนี่ครับเจ้าของสวนนะครับ นั่ง เดี๋ยวถามก่อนทำอะไรนะครับทำอะไรครับ
ผักหัวหอมจะดองค่ะ
อ๋ออันนี้เอาไปดองนะครับ ปลูกเอง อันนี้ปลูกเองนะครับจะเอาต้นมันใช่ไหมเอาต้นหอมไม่ใช่ต้นมันเนาะเอาต้นหอมไปดอง นะครับ นี่ก็สามารถทำเป็น หอมดองกินเองได้นะครับ โดยที่ว่าเรา ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด นะครับ อันนี้ก็คือ แม่บ้านปลูก นะครับ จะเป็นพวกหอมแดงเรานะครับ หอมแดง ที่เราซื้อกินกันนี่แหละนะครับ ก็เอามา ปลูกแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นหอมดองนะครับ ไว้กินกับน้ำพริกก็อร่อยมาก นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พาชมสวน ชมผัก ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมีเรื่องราวเกี่ยวกับ เป็ดบาร์บอรี่มานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเอามาให้ ทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับ ดูคลิปนะครับ ติดตามในตอนต่อไปนะครับความคืบหน้าของทางช่องจะมีอะไร นะครับ ที่จะเอามาอัปเดตให้กับ FC หรือ พี่น้องนะครับที่ เข้ามาติดตามในช่องนี้นะครับ รับชม รับดูนะครับยังไงแล้วนะครับ ฝากติดตามฝากแชร์ ฝากกดไลค์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ